สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำแหนมปีกไก่ วิธีทำแสนง่ายเก็บไว้หนึ่งวันก็ทานได้ รสชาติอร่อยถูกใจแน่นอน พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมปีกไก่มาหนึ่งกิโลกรัม วันนี้จะใช้ปีกกลางนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมทุบยี่สิบกลีบ ข้าวสวยหนึ่งถ้วยตวง ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ข้าวที่ใช้ทำแหนมจะใช้ข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้นะครับ ตัวข้าวจะทำให้แหนมมีรสเปรี้ยว ส่วนเกลือจะเป็นตัวถนอมอาหารทำให้แหนมของเราไม่เน่านะครับ แล้วก็มีรสชาติที่อร่อย พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็พอได้แล้วครับ นำไปใส่ถุงได้เลย วันนี้จะใช้เป็นถุงสุญญากาศนะครับ ใครจะใช้เป็นถุงแกงแล้วหนังยางรัดก็ได้ ใส่ได้สองถุงนะครับ ถุงละครึ่งกิโลกรัม นำมาซีลสุญญากาศได้เลย อย่างที่แจ็คบอกนะครับ ใครจะใส่ถุงแกงและมัดยางก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้นำไปเก็บในตู้กับข้าวเป็นเวลาหนึ่งวันก็ทานได้แล้วครับ แต่ปีกไก่ของเราจะยังไม่เปรี้ยว ถ้าอยากให้เปรี้ยวต้องสองวันนะครับ แต่หนึ่งวันก็ทานได้แล้ว ตอนนี้แหนมปีกไก่ก็เก็บครบสองวันแล้วนะครับ มีรสชาติที่เปรี้ยวแล้วอย่างที่แจ็คบอกถ้าใครไม่ชอบทานแบบเปรี้ยว ก็สามารถเก็บไว้แค่วันเดียวก็นำมาทอดได้เลยครับ แล้วใส่แป้งทอดกรอบตาโกกิลงไปห้าช้อนโต๊ะ คนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อืมกลิ่นแหนมชัดเจนเลยนะครับ หอมมากๆ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนำไปทอดได้เลยครับ ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเยอะๆ จุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนแล้วลงทอดได้เลยครับ แล้วก็คนให้กระจายตัวออก คอยคนพลิกไปพลิกมาให้ไก่สีเหลืองเสมอกันนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าไก่จะสุกเหลืองกรอบ พอแป้งเหลืองกรอบแบบนี้แล้ว ก็ให้เราใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปสิบใบ รอให้ใบมะกรูดกรอบจึงตักขึ้นนะครับ พอใบมะกรูดกรอบแล้วก็ตักขึ้นได้เลย อืม กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแหนมปีกไก่ วิธีทำแสนง่ายนะครับรสชาติอร่อย หน้าตาน่าทานมากๆเลยครับ มามาชิมกันได้เลย นี่นะครับ โหสีสันสวยงามชิมครับ อืม อร่อย นี่ครับ ไก่นุ่มนะครับกลิ่นแหนมหอมมากๆ อืมรสชาติดีครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับจะทำเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ